มาครับกับแกล้มแซ่บๆมาอีกแล้วครับกับเทคนิคการทำสามชั้นสไลด์มะนาวแซ่บๆครับ เริ่มด้วยการนำรากผักชี3รากลงใส่เลยนะครับแล้วก็กระเทียมอีกประมาณ10กลีบครับ พริกขี้หนูสวนนี่ตามความชอบเลยนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็ตามด้วยต้นผักชีเลยนะครับเชฟจะเอามาซอยใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะครึ่งครับ น้ำมะนาวอีกประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ นมสดอีกประมาณ30มิลลิลิตรครับ เกลือป่นอีก1/4ช้อนชาครับก็คือปลายช้อนเล็กๆเท่านั้นเอง ทุกอย่างครบแล้วนะครับก็เริ่มเคล้าปั่นได้เลยครับ เอาให้เนียนเลยนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับสีสันเขาก็จะได้เนียนๆครับ น้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเป็นไงครับสีของเขาจะนวลเนียนมากๆเลยนะครับ เชฟจะใส่ผักชีซอยลงไปตกแต่งอีกเล็กน้อยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยครับก็ตั้งกระทะใหม่ทีนึงแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ ใส่ผงปรุงรสอีกปลายช้อนครับวันนี้เชฟจะเอาหมูสามชั้นเนี่ยมาลวนครับ เขาจะได้มีความนุ่ม อ่ะเริ่มลวนได้เลยนะครับ วันนี้ใช้หมูสามชั้นอยู่ที่400กรัมครับ ลวนให้สุกตามที่ต้องการเลยนะครับ หมูสามชั้นของเราออกมานุ่มแน่นอนครับแต่อย่าไปสุกมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเขาจะกระด้างแล้วก็แข็งนะครับ พอลวนเสร็จแล้วเชฟจะเทใส่ภาชนะนะครับ แล้วก็นำน้ำจิ้มของเราเนี่ยลงไปราดเลยนะครับ เชฟจะคลุกน้ำจิ้มทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากับเนื้อหมูสามชั้นของเราเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้คงจะทุกๆคนนี่คงจะกลืนน้ำลายตามเชฟไปหมดแล้วนะครับ
ไม่สีไม่ครับ
วันนี้เชฟเลือกใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนมสดนะครับ นี่แหละครับมีความนวลเนียนแล้วก็ อาจจะดุดันน้อยลงนะครับ แต่แซ่บเวอร์เบอร์ตองแน่นอนครับเมนูนี้เป็นกับแกล้มยามเย็นของเชฟเลยนะครับ เมนูเด็ดเลยครับโรยกระเทียมซอยลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีพริกลงไปอีกหน่อยนึงแล้วก็มะนาวหั่นแว่นนะครับ ใบสะระแหน่ขึ้นโรยตรงกลางอีกหน่อยนึงนะครับ โอ้โหใจจะขาดแล้วเชฟ